ยินดีต้อนรับสู่รายการ Cyber ห้า นาที เรื่องไซเบอร์ง่ายๆ ที่ใครก็ฟังได้
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Cyber ห้า นาทีกับผม พี่เอิร์ธ
และจูนค่ะ วันนี้เรามากับหัวข้อที่ชื่อคล้ายกัน แต่ความร้ายแรงไม่เหมือนกันเลย
ขอต้อนรับสู่แมตช์หยุดโลก มัลแวร์ versus แรมซัมแวร์ ใครร้ายกว่ากัน
โหย พี่เอิร์ธนี่มัน Cyber Fight Club แล้วนะคะ <laughs>
งั้นเริ่มจากคำแรกก่อนเลยครับ มัลแวร์ ย่อมาจาก Malicious Software หรือซอฟต์แวร์อันตรายนั่นเอง
แล้วมัลแวร์มันมีหน้าตายังไงบ้างอะพี่
มัลแวร์มีหลายประเภทเลยครับ เช่น ไวรัส โทรจัน เวิร์ม สปายแวร์ แอดแวร์ คือทุกอย่างที่เข้ามาในเครื่องเราโดยไม่พึงประสงค์ และทำอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้อนุญาต
โอ้โห กองทัพตัวร้ายเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วในกลุ่มมัลแวร์นั้นก็มีตัวหนึ่งที่ร้ายลึกมากๆ ชื่อว่า แรมซัมแวร์
เคยได้ยินชื่อ แต่ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรบ้างอะ
แรมซัมแวร์ คือมัลแวร์ชนิดหนึ่งที่จับไฟล์ของเราเป็นตัวประกัน มันจะเข้ารหัสไฟล์ทั้งหมด แล้วขึ้นข้อความว่า จ่ายเงินมา ถ้าอยากได้ไฟล์คืน
โอ้ย แค่ฟังก็ปวดหัวแล้วอะพี่
เหมือนโจรเรียกค่าไถ่ในหนังเลยครับ แต่เป็นไฟล์เอกสาร รูปงาน หรือแม้แต่ข้อมูลลูกค้าของบริษัทเรา
แล้วถ้าเราไม่จ่ายเงินล่ะคะ จะได้ไฟล์คืนไหม
ส่วนใหญ่ไม่ครับ บางรายจ่ายแล้วก็ยังไม่ได้เงินคืน เพราะคนร้ายไม่มีจิตสำนึกอยู่แล้ว
งั้น ransomware นี่คือมัลแวร์แบบพิเศษที่บีบบังคับให้เราจ่ายเงินใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นมัลแวร์ที่ผสมวิธีทางเทคนิค บวกการขู่เรียกเงิน อันตรายคูณ สอง
แล้วเขาเอา ransomware เข้ามาในเครื่องเราได้ยังไงบ้างอะคะ
มักจะแฝงมากับอีเมลหลอกลวง ไฟล์แนบจากคนแปลกหน้า หรือลิงก์ที่ดูน่าเชื่อถือ บางครั้งแค่ดาวน์โหลดไฟล์เดียวก็โดนได้เลยครับ
โห แบบนี้ใครก็เสี่ยงโดนได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานกับเอกสารทุกวัน
ใช่ครับ เพราะงั้นการสำรองข้อมูลหรือ backup เป็นประจำ และไม่คลิกลิงก์แปลกๆ คือทางรอดที่ดีที่สุด
และแน่นอนต้องติดตั้งแอนตี้ไวรัสที่ดี และอัปเดตระบบให้ทันสมัยเสมอด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับจูน
สรุปนะคะ มัลแวร์ คือชื่อรวมซอฟต์แวร์อันตราย ส่วน ransomware คือมัลแวร์ชนิดหนึ่งที่จับไฟล์เราเรียกค่าไถ่
รู้ไว้ ป้องกันไว้ จะได้ไม่ต้องนั่งร้องไห้เพราะไฟล์หายครับ <laughs> แล้วพบกันใหม่ใน Cyber ห้า นาทีตอนหน้าครับ
บายบายค่ะ ขอให้คอมของทุกคนปลอดมัลแวร์นะคะ